สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ วันนี้เรามากันที่บ่อเป็นต่อครับผม วันนี้เป็น ลงแมตช์เก๋าหกร้อยโล มีปลากระพงใหญ่ เอ่อเป็นปลาเก๋าค้างบ่อไว้ครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูว่าวันนี้ เอาหัวจิ๊กมาแจกด้วยครับผม จะมอบให้น้าต้อมกันดีกว่า น้าต้อมครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่เรา เอาหัวจิ๊กมาช่วย ร่วมกับร่วมสนุกกับทางบ่อครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ให้น้าต้อมแจกครับผม
ก็ไงก็ฝากบ่อเป็นต่อฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับ บ่อน้องใหม่ในวงการกระพงบุฟเฟ่ครับ ก็คอยติดตามตามหน้าเพจได้เลยครับผม
ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมไม่รวยก็เละครับผมมีแค่นี้ครับผม เรามาดูหัวน้ำเช้านะครับ วันนี้เปิดสิบสามกรัม ปลาเก๋านี่ต้องใช้หัวหนักๆหน่อยนะครับผมคัน double dart คันก็ต้องแข็งๆหน่อยนะครับอันนี้
นี่เบ็ดเท่าไหร่ครับ
อ่าสิบสองสามสิบ double dart ครับผม
รอกอะไรครับอันนี้
อ่ารอบเป็นของซีเรียนครับผมรอบ
นี่ครับหนึ่งห้าหนึ่งหก
น้ำบูมพร้อมยังครับน้ำบูม
ห้าจุดห้า
อ่าขอดูหัวจิ๊กหน่อยครับ
พร้อมยังครับ
นี่ครับหัวจิ๊กสิบสามกรัมใช่ไหมครับ
ใช่ครับสิบสามกรัม
อ่าตะเบ็ดมัสตาร์ดนะครับ
เป็ดมาตานะครับเดี๋ยวลองเรามาดูกันครับ
อ่าโอเคครับ
ครับเดี๋ยวคนพร้อมจะได้เปิดกดเวลาเลย
หัวจิ๊กนักกบสามยันนะครับรอชมกันนะครับผม หัวจิ๊กนักกบสามยันนะครับ หัวสิบสามกรัมครับเปิดแมตช์ ปลาเก๋าหกร้อยโลครับบ่อเป็นต่อฟิชชิ่งอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ สวยงามครับนี่ครับ จิกนักกบสามยันนะครับหัวสิบสามกรัมครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นตะเบ็ดมัสตาร์ดนะครับ นี่ครับน่าจะเป็นปลาเก๋าครับตัวนี้ นี่ครับไซส์สวยครับ อ๋อดูนักกบงัดปลาน้ำเช้าครับผม นี่ปลาเก๋าตัวแรกครับผมนี่สวยงามครับน่าจะไซส์เกือบสองครับตัวนี้ นี่ครับ สวยงามครับนี่ครับ นี่ครับหนึ่งตัวมาเลยครับ ไซส์สวยครับตัวนี้มีสอง สองโลนะครับตัวนี้ครับ มาครับนี่ครับโอดูทีมงาน นี่ครับนี่ครับโอ้โห หัวจิก สิบสามกรัมครับผม ครับ
ลบลบลบนั่ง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  สวยงาม
โอ้ย คุยนะคุยนะ นี่อ่ะ โอ้โห เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เอาอะเอาอะ หัวอีกำครับหัวอีกำ หัวอีกำครับ
สิบสามกรัมมาตาครับหัวจิ๊กกบสามย่าน
ยังสิบสามอยู่นะครับเนี่ยเปิดอยู่ หัวจิ๊กกบสามย่านนะครับสเบ็ดมาตาครับ นี่ดู action ของคันดับรัดนะครับโอ้โหอย่างสวยงาม งัดทางงัดครับวันนี้
มาขวาหน้ามาขวาหน้าโดนสายแล้วโดนสายแล้วโดนสายแล้วอ้อมอ้อมหัวหัวหัวผมหัวผมหัวผม
อ่าหัวครับ
มาหัวผมมาหัวผม
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น นี่ครับ ผมมิดไปเลยครับตัวนี้ นี่ งัดมาเลยครับ อันเซนดีๆโอ้โหอมมิดไปเลยครับตัวนี้
มิสมิสคอ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกุ้งเมื่อกี้เห็นนะเบนตีกุ้ง
เมื่อกี้นะเบนตีกุ้งได้ครับตรงตัวเดี๋ยวแล้วกบจะลองเปลี่ยนดูครับ ลองเปลี่ยนเหยื่อกุ้งดู
เบียดนะกบ
เฮ้ยเบียดไม่ได้เบียดสกัดตกน้ำนะเมื่อกี้นะคนนั้นโดนสกัดผมสกัดตกน้ำเลย
อ่า ตัวใหญ่ได้เปรียบนะ
โดนสกัดผมโดนผมสกัดตกน้ำทีนะ
ครับ
เนี่ยเรา จีโรมิดครับผมแปดสิบหกแต่ว่ามันเป็นเวทเมกา หัวเบาไว้เปลี่ยนเป็นกัวหนักลองดู
ไหนตัวหนัก
ใช้กัวหนัก
ไหน นี่
กัวหนัก
หนักอยู่ ต้องเอาแบบไอ้ซิงไง
ตะกั่วมันนี้มันจะหนักกว่า ตะกั่วจะใหญ่กว่าหน่อยนึงเพราะว่า
อย่าเล่นกลางเลย
เพราะว่าเราอยู่ใต้ลม
นี่กระเด็ดนะเนี่ย ครับหางหางหนอนนะครับนี่ครับหางหนอนหัวหัวติ๊กสิบสามกรัมเหมือนกัน
เรื่อยครับพี่
เดี๋ยวนะโอโดกับพงใหญ่อีกแล้วครับ กัดกุ้งนะ
เอากุ้งต้มเหรอ
ไม่พี่เอากุ้งต้มเกี่ยวพ่วงไว้ เฮ้ยเราเล่นโอ้โหเอาซื้ออยู่
นี่
หมุนหมุนไม่ออก
ไม่ออก
จะสามโลได้
อาการเป็นไงครับครับ
ปวดแขนเลยด้วย
ปวดแขนครับโอ้โหดู
อืมแบบ
ขิงขิงนะขิงนักกบนะครับตอนนี้นักกบตอนนี้นักกบนั่งเงียบ <laughs> จากจากฮอตตอนช่วงเช้าครับตอนนี้
มันวิ่งกดหน้าดูเลย
น้ำเช้าหายไปเลยครับผม
นั่งเงียบแล้วดูครับ นั่งหงอยเลยครับ
โอ้ยมันวิ่งดีจังเลยอะ
อืม นี่ครับโอ้ดูครับ
วางหลังนะครับหลังนะครับ
เหยื่ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวให้ดูนะ
ทาง ทางเขาเลยนะครับนี่ครับนี่ทางเขาเลย
มีหลายคนบอกว่าเอ่อกุ้งเนี่ยเป็นทางของผม ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ผมรอดเพราะกุ้งเนี่ยมาเยอะมากเลยเดี๋ยวให้ดูนะชัด
ครับ
เจ็ด
ๆวิหลุด
ซูมเข้าไป
มันทีเด็ดมากเลย
ครับเทคนิคยังไงครับ
คือกุ้งเนี่ยตีลงไปปล่อยจมปล่อยจมลงไปเนี่ยกอมาช้าๆช้าๆถ้าไม่กัดหยุดก่อนถ้าไม่กัดหยุดก่อนนะ
ครับ
สักพักกอมาใหม่ถ้ามีตัวกัดตุ๊บแน่นอนครับผม
ครบแน่นอนครับนี่ครับนี่ครับทีมงาน
โอเค เดี๋ยวขอไปสู้ต่อเลย
โอ้นะครับ
นี่ครับผม
มาดูนักกบครับนี่ครับ ตอนนี้นักกบยังกองมึนอยู่ครับ
กุ้ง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 
ครับจุ้งครับทำงานไหมดูครับ นี่นักกี่ตัวครับนี่ครับ
ห้าตัวแล้วครับ
นี่ห้าตัวครับแหมไม่น้อยหน้าเหมือนกันนี่ครับ กันหดห้าตัว
ไม่กัดก็ออกไป
เอาลบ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 
<laughs>
พี่ก็บอกอยู่ว่า
เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
เออทำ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 เอาลบลบซื้อก่อนซื้อก่อน
เดี๋ยวทำให้ดูโอ้โห
ตามตูดไปเลยอ่ะ
ตีเด็กมันดูตีเด็กมันดู
นี่นี่นี่
เอามา
เออขิงกันนะครับ
มา มามา
นี่ปุ๊บเอ๊ะ
โอ้ยไปแล้วไปขวาไปขวากระพงกระพง
ครับดูครับนักกบดูครับดูกัดนักกบนะครับอะไรครับอะไรครับ
มาว่ะมาว่ะลอก ลอกลอกกันบ้านพี่โอมาผม
อะไรครับอะไรครับเนี่ย
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ตุ้งนะครับตุ้งเออ กุ้งกุ้งครับ
ตัวหนึ่งไหม
กุ้งนะครับไม่ใช่กุ้ง
ตุ้งตุ้งตุ้ง
โอ้ปลาอะไรครับปลาอะไร
กระพงกระพงครับกระพง
กระพงนะกระพงนะ
กุ้งกำลังระบาดครับผม
กุ้งครับดูกุ้งครับกระพงก็ชอบนะครับ ใหญ่นะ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 
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่นะใจเย็นนะใจเย็นนะ ครับโอ้สวยงามนะ action นี่คันเลยครับคันเลย
จีรูมิด
จีรูมิดนะครับ weight เท่าไหร่ครับอันนี้
แปดสิบหกครับผม
โอ้แปดสิบหกครับ กัดน้ำช้าสบายเลย
โอ้รอเต็มปากเลย
เอาละ
ใหญ่คู่ใหญ่คู่ ซ้ายก็ปลาขวาก็ปลาตรงกลางหายหมดเลย
อันนี้ลูกมันฮะนู้นอันนั้นพ่อมันนะ
ไปแล้วไปแล้วเหรอ มากบ
ยอดครับ ไปเลยเดินไปเลยเดิน เดินครับเดินครับนี่ครับนี่ครับดู
เฮ้ยจ้ะ นี่ครับตุ้งตุ้งตุ้ง
กุ้งครับ ตึงมือไหมครับตึงมือไหม
ตึงครับผม
ดูดูครับนี่โอ้โหหลุดไปเลยกุ้งครับ
ในล้อเลียนคนคนที่คนหนึ่งนะครับ
ครับล้อเลียนนะ
พี่โอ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 
พี่โอนะล้อเลียนพี่โอนะ
ใครใครใคร
เขาเขา
โอ้ยแล้ว โอ้โห
ทำไมต้องตามพี่โอวะ
ปลาใหญ่มักหลุดเสมอไหมครับ
เก๋าหรือกระพง
ไม่ใช่เก๋าแบบเนี้ย
ดูไปลอกก็ลอกพี่โอมาหมดเลยหลุดก็หลุดตามพี่โอเหมือนกัน
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สาวพี่โอ ตอนนี้เปลี่ยนให้นาติ๊กตกนะครับ เปลี่ยนให้นาติ๊กตกเพราะว่า เมื่อยครับปวดแขน ไม่ไหวครับผม เดี๋ยวลองไปดูครับ เปลี่ยนนาติ๊กออก อันนี้พี่โอพี่โอกำลังได้ปลาเลยครับ อะไรครับกุ้งเหรอ กุ้งเหรอ บ่อนี้รวยลากทิ้งนี่กุ้งบานเลย
หวานหวานหน่อยช่วงนี้ ดูดิ
ขอบคุณมากเค้ก
นี่ครับโอ้โหสายใหญ่มาก
โอเค สบายเลย
โอ้โห
ตัวนี้น่าจะสี่โล
จับดีพี่จับดี
ติดดีมาก
นี่เป็นปลาติดบ่อนะครับผม โอ้โห
อุ้ยโทษ
ยังรอ ใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ ปลาลงนิดนึงพี่
ไม่ใช่ตัวนะพี่ พอหนึ่ง โอ้ขอโทษขอบขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้
เก๋าตัวแรกมาแล้ว
อร่อยครับอร่อย
เฮ้ยพี่โอมาว่ะพี่โอก็ตามมาว่ะ เฮ้ยโอ้โห มาติดติดกันเลยว่ะ
ปลานิลตัวสิบห้าบาทเห็นไหม
หนึ่งสอง อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนไอ้ซิ่งซิ่งซิ่ง
เน้นไม่ให้ตายไปเลยคาเบ็ดไปเลยชิบหาย ไม่ขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวกูตักให้ ตักแม่กลางบ่อ
<laughs>
ขึ้นใช่ไหม ตักให้กลางบ่อ มันมัน
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปช้อนกลางบ่อ
<laughs>
ไปช้อนกลางบ่อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับ
บอกแล้วยาวได้เปรียบ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ หัวจิก นักกบสามย่าน
ตัวเองได้ปลา
วิ่งเลยเนี่ย หัวจิก หัวจิกสามกรัมนะครับเบ็ดนัดกะนะ หัวจิกนักกบสามย่านนะ ครับ
ครับผมวันนี้มาดูผลประกอบการนะครับได้ทั้งหมดกี่ตัวนะนาติ๊ก
ครับทั้งหมดอ่าทั้งหมดปลากระพงห้าตัวครับผมแล้วก็ปลาเก๋าหกตัวครับผม ครับเป็น
น้ำเช้าน้ำเช้าได้มาห้าตัวครับผมได้จากหัวจิกสิบสามกรัมครับเอ่อเวอร์ชันสองเป็นเวอร์ชันสองครับผม คมแข็งแรงดูไซส์ปลาครับผม
นี่ครับ
สองบวก
จิกครับสิบสามกรัมครับผม อันนี้กบจะเป็น เก็บน้ำเช้าครับผม
ผมจะอยู่น้ำเช้าครับผมในไซส์กระพงสี่
แล้วกบได้ได้ได้กี่ตัวครับน้ำเช้า
น้ำเช้าผมได้หกตัวครับผมหกตัว
หกตัวใช่ไหมโอ้หกตัวครับ
แล้วก็ให้นาติ๊กเก็บต่อครับผม
ครับผมมาเก็บได้หัว หัวสามกรัมครับ
เป็นตัว limited ครับผมแต่เป็นตัวเล็ก
นี่ครับ หัวสามกรัมครับ
เบ็ดมาตานะครับ
อ่ะเป็นมัตตาครับหัวสามกรัมอันนี้ นี่ครับไอใช้กาเลนนะผม
อ่าถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเบ็ดเอ่อ
งานกาเลน
เบอร์หนึ่งไม่เบอร์หนึ่งก็เบอร์สองครับผมหัวสามกรัมครับผม
คมมากครับผมคืน
วันนี้ก็ถือว่า
จบความเร็จนะ
ประสบความสำเร็จครับสุดยอดครับบ่อเป็นต่อระยอง
ครับ ครับ
ถือว่าแจ๋วแล้วผมกำลังคุยอยู่ครับว่าจะให้
ครับ
มีแมตช์ประมาณนี้อีกครับผมปลาเก๋า
ครับ
ผสมกระพง
รอติดตามกัน
อ่าน่าจะเป็นเดือนหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูครับผมว่า ว่า จะจบแบบไหนจะปลาเก๋าเท่าไหร่กระพงเท่าไหร่ค่าคันเท่าไหร่คนกี่คนอ่า เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับผม
อันนี้แมตช์กี่ร้อยโลครับ
อ่าที่คุยไว้ตั้งแต่เกินๆไว้ช่วงแรกว่าเอ่อ
ที่จบ
เก๋าประมาณห้าร้อยโลแล้วก็กระพงประมาณร้อยโลคันประมาณสามสิบคัน ค่าคันอยู่ราวๆสามพันกว่าๆหน่อยๆครับผม คือจะลดคนลงหน่อยเพราะว่าเห็นคนมันเยอะ
อืมแล้วแล้วแบบนี้แบบนี้ปลา
ว่า
ปลาเก๋ากี่กี่ร้อยโล
แมตช์ แมตช์นี้ แมตช์นี้ปลาเก๋าหกร้อยโลครับผม
ปลาเก๋าหกร้อยโลครับ
เอ่อส่วนปลาเก๋าปลากระปลากระพงเป็นปลาเก๋าที่ว่าอยู่ค้างบ่อ
โอ้ครับ ค้างบ่อ อ่ะ
ซึ่งปลากระปลาเก๋าปลากระพงขึ้นดีมากครับวันนี้
คงนี่น่าจะเหลือประมาณสักสองร้อยตัวได้นะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่ายังออกไปก็เยอะเหมือนกันครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าสี่ขีด ยังเหลือ ครับ ยังเหลือยังเหลือครับ
เดี๋ยวลองคุยกับเขาว่าให้เขามาเติมครับผมแล้ว เดี๋ยว แมตช์อยากให้แมตช์หน้ามันประมาณนี้
ดูครับกระพงค้างบ่อนะเนี่ยครับ
ดูว่าไซส์ใหญ่มากเลยครับผม
ไซส์ดูไซส์นะเนี่ยตัวนี้นะมีห้าโลครับ ใหญ่มากครับ
ครับ
มีค้างบ่อครับนี้ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นต่อระยองฟิชชิ่ง
เป็น เป็นปลาน้ำก่อยครับน้ำก่อยครับนี่ น้ำก่อยเค็ม ถือว่าสุดยอดครับแบบนี้
ครับฝากติดตามเพจไว้ด้วยครับผมบ่อเป็นต่อระยองครับผม เร็วๆนี้ ครับผม
ฝากช่องเราด้วยฝากช่องเราด้วยครับ
เอ่อฝากช่องด้วยนะครับเอ่อ หัวจิ๊กกบสามย่านครับผม Fishing Thailand ครับผม
อ่า